สเต็กอกไก่พริกไทยดำนะครับ แบบคลีนๆง่ายๆเลยนะครับ ก่อนชมคลิปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ นี่เราทำง่ายๆนะฮะวันนี้สเต็กอกไก่นะก็ใช้อกไก่เลยนะฮะลอกหนังออก แล้วก็ผ่ากลางแบบนี้นี่จะได้อกไก่ ทรงแบบนี้คล้ายรูปหัวใจนะฮะ แล้วก็บังๆง่ายๆแบบนี้เลย ก่อนนี้เราล้างเสร็จสับเรียบร้อยแล้วนะฮะนี่โปรตีนเน้นๆเลยนะบังทั้งสองด้านนะครับ ไม่ต้องบังลึกมากก็ได้ นะครับใครจะทุบๆก่อนก็ได้นะ แต่นี้เรารีบแล้วเราก็เลยไม่ได้ทุบอะไรนะครับผม ปรุงรสด้วยการโรยเกลือนะครับ นะแล้วก็พริกไทยดำนิดหน่อยนะครับ ตรงนี้ง่ายๆ ทำแบบนี้ทั้งสองด้านเลยนะครับ ไม่ได้ได้หมักทิ้งไว้นานด้วยนะ อันนี้แบบแป๊บเดียวนะครับ นี่ง่ายๆเลย โอเค พริกไทยก็ ซื้อแบบเม็ดมานะ แล้วก็เรามีเครื่องบดนะครับ ก็บดใส่ไปแบบนี้ นะ แล้วก็นวดนวดหน่อย นวดนวดหน่อยนะครับ ถ้าใครทุบก็ ตอนแรกก็อาจจะนิ่มหน่อยเนาะ แล้วเดี๋ยวเราไปที่กระทะกันนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนนะฮะ สเปรย์น้ำมันนะ พอน้ำมันร้อนแล้วนะครับ ก็เอาไก่ลงไปหน้าแบบนี้เลยง่ายๆ น้ำมันบางๆนะฮะ เราใช้กระทะเทฟลอนนะฮะวันนี้นะ กระทะที่มีสารเคลือบนะ มันก็จะ ไม่ค่อยติดหน่อยนะครับ นี่ใช้ไฟไม่แรงมากนะ อันนี้เราเร่งสปีดให้ดูนะฮะ เราจะย่างด้านหนึ่งจน ไก่ ขาวขึ้นมาครึ่งหนึ่งนะฮะ สังเกตด้านข้างนะฮะ ตรงขอบดีๆนะ เห็นไหมฮะ เป็นขาวๆขึ้นมาละนะ พอได้ที่แล้วลองเอา กดๆดูแล้วรู้สึกว่าแข็งก็กลับด้าน เอาอีกด้านลงไปนะครับ นี่สีกำลังสวยเลยเห็นไหม อ่า มีรอย ย่างหน่อยๆนะ ถ้าใครเป็นกระทะแบบ เป็นเขาเรียกอะไรเป็นลอนนะฮะ ก็จะมีเส้นนะ สวยๆอีกนะ แต่นี้เราใช้กระทะเรียบนะ อีกด้านก็รอสักครู่เหมือนกันเลย นะครับ นี่ ใช้ไฟกลางอ่อนนะ ไม่ต้องแรงมากนะ ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะไหม้นะ หรือว่าถ้าเกิดอ่อนเกินไปมันก็จะสุกไม่ถึงข้างใน นะครับ นี่นี่ก็จะมีน้ำออกมาบ้างนะครับ เล็กน้อย ลองกลับด้านดูสิ นี่สวยงามทั้งสองด้านเลยนะครับ แบบนี้เราก็เราไม่ได้ใส่ซอสเนาะ ไม่ได้หมักด้วยซอสนะ มันก็จะไม่ค่อยเป็นรอยซอสไหม้อะไรแบบง่ายนะครับผม อันนี้ก็จะมีแค่ รอยที่หน้าไปกับกระทะนะก็เป็นน้ำจากไก่นั่นแหละนะครับผม กลับด้านดูใคร ใครชอบไหม้เกรียมขนาดไหนก็แล้วแต่เลย แต่นี่ผมกำลังดี พักไว้สักครู่นะฮะ ก่อนที่จะกินก็จะพอดีเลย นะ หั่นออกมาเดี๋ยวดูนะฮะ นี่ เนื้อสวยเลยกำลังสวยเลยนะ ไม่แข็ง นี่ไม่หยาบด้วย นี่เนื้อกำลังนิ่มดีเลยนะครับ ไม่ได้หมักอะไรเลย <laughs> ใส่แค่เกลือกับพริกไทยแค่นี้แหละนะครับ ไก่กำลังหวานๆชุ่มๆเลยนะครับ ใคร หาเมนูอยู่ก็ลองไปทำตามดูนะครับผม อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันด้วยนะครับผม พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ